ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv ครับ วันนี้เสียงผมอาจจะ alert alert นิดหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ทีมตัวแทนจากประเทศไทยอย่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผมก็คว้าชัย เป็นประเดิมประวัติศาสตร์เกมแรกนะครับผมในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก็ว่าได้นะที่ชนะในเกม เอ เอฟ ซี Champions League ได้สำเร็จนะครับผมนะครับแล้วก็โอ้โหอันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งของเว็บไซต์ เอ เอฟ ซี อย่างเป็นทางการเลยนะครับ ขึ้นหน้าเว็บไซต์โดยมีรูปที่ ทีมงานแล้วก็นักเตะนะครับผมที่ถ่ายรูปนะครับในห้องแต่งตัวนะครับผมที่สนาม สนามที่โดฮากาตาร์นั่นเองนะครับผมเขาพาดหัวอย่างนี้เลยนะบอกว่าเชียงรายยูไนเต็ด as เอ เอฟ ซี Champions League win was a gift to the Thai people say อลงกรณ์นะครับผมก็บอกพาดหัวข่าวว่าสิงห์เชียงอ่าประมาณเชียงรายยูไนเต็ดนะครับผมก็ชนะ อ่าได้รับชัยชนะใน เอ เอฟ ซี Champions League เป็นของขวัญให้กับชาวไทยนะครับผมอ่าเป็นการคำพูดคำสัมภาษณ์ของอลงกรณ์นะครับผมที่เขาที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้นั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูรายละเอียดของเนื้อข่าวว่าเขาพูดกันอย่างไรนะครับผมอ่ะเนื้อข่าวมันเป็นภาษาอังกฤษนะผมอาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ผมคลิกขวาเลยคลิกขวาแล้ว translate ไทย ง่ายสุดแล้วมาตีความเอานะผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เรียบเรียงอะไรผมขอด้นสดแล้วกันนะตีความด้นสดแล้วกันนะครับผมอ่ะเขาก็บอกว่าโดฮาอลงกรณ์นะครับผม โดฮาอลงกรณ์อ่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะที่โดฮานะครับบอกว่า อ่าเป็น เขาเรียกว่าผู้จัดการทีมชั่วคราวอะไรเงี้ยเป็นเหมือนคนให้สัมภาษณ์รับหน้าที่สัมภาษณ์ให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผมอันนี้มันก็ตีความแบบ ยังไงอ่ะ มันเดี๋ยวนะผมขออ่านแป๊บหนึ่งนะ ก็บอกอ่าพูดถึงบทสัมภาษณ์แหละของอลงกรณ์ว่าผู้เล่น ของพวกเขานะครับก็ ชนะใน ชนะต่อ เอ เอฟ ซี โซไปสองประตูต่อหนึ่งอย่างน่าทึ่งนะครับผมเป็นของขวัญให้กับชาวไทยนะครับที่สนามจัสซิมบินฮามัดนั่นเองนะครับผมอันนี้คือภาพรายละเอียดใต้ภาพไว้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพฉลองนะโอ้โหสุดยอดเลยผมก็ชื่นชมนะสุดยอดครับสุดยอดเป็นสร้างประวัติศาสตร์สโมสรเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นประวัติศาสตร์สโมสรที่สามารถชนะในทีมใน เอ เอฟ ซี Champions League ได้นะครับผมประเดิมนะครับผมอ่ะ The Beetle ครับ The Beetle ภาษาอังกฤษแปลว่ากวางนั่นแหละตัวกวางตัวด้วงกวางกวางซงอ่ะเออหรือว่ากวางซงกวางซงมหาภัยหรือว่า The Beetle นะแปลเป็นภาษาอังกฤษชื่อว่า The Beetle นั่นเองนะครับผมก็บอกว่ากวางซงนะครับผมแพ้ ต่อ เอฟ ซี โซไปห้าประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านี้นะครับเพียงสามวันนะครับแม้ เอ่อแม้ว่านะครับผม จะเห็นพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะดูว่าตกรอบการแข่งขันไปแล้วนะครับแต่สองประตูจากบิโลซิมากองหน้าชาวบราซิลวัยสามสิบหกปีก็ทำให้พวกเขาชนะครั้งประวัติศาสตร์ได้นะครับไม่เพียงยกระดับสโมสรเขาพูดอย่างนี้นะยกระดับสโมสรแล้วก็วิญญาณนะครับผมยกวิญญาณเลยนะดึงกระชากวิญญาณปลุกเขาเรียกปลุกวิญญาณของ The Beetle หรือว่ากวางซงขึ้นมาได้นะฟื้นความหวังของพวกเขาเข้าสู่เพื่อที่จะเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายถึงมันจะยากแต่ผมคือ จะตกรอบถ้าเข้ารอบก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ แต่ถ้าตกรอบผมก็ไม่เสียใจนะถ้าเล่นด้วยด้วยฟอร์มอย่างนี้ผมผมแม้จะตกรอบ ถึงแม้ว่าปลาย ปลายทัวร์นาเมนต์จะตกรอบก็ตามนะผมก็ภูมิใจแล้วล่ะผมก็ชื่นชมแล้วล่ะว่าเฮ้ยเล่นอย่างนี้แหละมันมีหวังในฤดูกาลต่อๆไปซึ่งสิงห์เชียงรายก็มีหวังที่จะมากลับมาเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาลหน้าอีกนั่นเองนะครับผมเออเขาก็บอกต่อว่าในหัวข่าวนะครับเขาก็บอกว่าการชนะของสิงห์เชียงรายนะครับก็ทำให้พวกเขานะครับมีสามแต้มนะครับจากสี่นัดนั่นเองนะครับทำให้พวกเขานะครับ อยู่ในอันดับที่สองอันดับที่สามเหรออยู่ในอันดับที่สามเหรออันดับที่สามของโซลแล้วในอันดับที่สองโดยเหลือ อ่าโดยลุ้นนะครับเหลือนะครับการแข่งขันอีกสองนัดนะครับในกลุ่มอีกสองนัดนั่นเองนะครับผมเออก็มีลุ้นถ้าสมมุติว่าเอาแบบว่า เอาแบบว่า มองโลกในแง่ดีเกินไปนะแบบชนะรวดอ่ะก็มีลุ้นนะแต่เจอปักกิ่งกว่าอันมันก็เต็งนะเออแต่ก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็ไม่รู้แหละแต่เจอเมลเบิร์นก็น่ารักน่ารุ้นนะเออมันก็ไม่โหดไม่ไม่โหดผมเชื่อว่าไม่โหดเท่า เท่า เอฟ ซี โซลแล้วกันนะเพราะว่าเราเจอของหนักมาละ เอฟ ซี โซลเนี่ยนะครับผม <laughs> นะครับผมอ่ะต่อต่ออีกนะครับผมในหัวข่าวในเว็บไซต์ของ เอ เอฟ ซี เขาก็บอกว่าสโมสรของไทยนะเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่เข้าสู่เอ่อเข้าร่วมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมในปีนี้นะครับเชียงรายถูกวิพากษ์วิจารณ์เขารู้ด้วยนะเชียงรายถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับอย่างหนักนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้อย่างหนักนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับอลงกรณ์ก็ได้กล่าวว่านะครับเขาดีใจที่ มาในนามของ ของ ฟุตบอลไทยนั่นเองนะครับมาเป็นตัวแทนของประเทศไทยนั่นแหละเออนะครับอันนี้คือตีความเขาอันนี้ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของ คุณอลงกรณ์นะผมก็ไม่เคยเห็นหน้า <laughs> คนคนไหนวะ <laughs> คุณอลงกรณ์นะมิติติยภัยรัตน์เขาก็ไม่ได้มาเอออันนี้นี่ผมว่า เออก็ดีนะนัดที่สองนี่เขาเขาไม่ได้ออกมาออกออกสื่อเท่าไหร่เนาะเออก็ถือว่าดีนะเออก็ปรับผมว่าปรับแก้ไขแล้วแล้วมันดีขึ้นอ่ะผมชื่นชมนะเออนะครับผมอ่ะบทสัมภาษณ์ของคุณอลงกรณ์เขาก็บอกว่าเขา เอ เอฟ ซี เขาก็ไปสัมภาษณ์แหละนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าก็ได้มอบของขวัญให้กับแฟนบอลชาวไทยในวันนี้นะครับคุณอ่าคุณอลงกรณ์ก็ได้ประกาศ ประกาศ ซึ่งการทำงานร่วมกันกับเอเมอร์สัน ดาซิวานั่นเองนะครับที่เป็นโค้ชที่มีกลยุทธ์แท็กติกนะครับของชาวบราซิลนะครับที่ใช้ในการซ้อมกับสิงห์เชียงรายนะครับผมเราทำตามสิ่งที่โค้ชนะครับเราสิ่งที่เราได้วางแผนและกลยุทธ์ของเราไว้ในที่สุดมันก็ออกมาในผลลัพธ์ที่ดีนะครับมันเป็นผลลัพธ์ที่เราคาดหวังไว้นะครับผมที่เราคาดหวังไว้เลยทีเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปนะครับที่แบบว่าชนะนะครับผมสิงห์เชียงรายในเว็บไซต์เลยนะในเว็บไซต์ทางการของ AFC เลยนะครับผม <laughs> นะครับอ่ะต่อมานะครับเนื้อข่าวนะครับโอ้เนื้อข่าวค่อนข้างจะยาวพอสมควรนะสำหรับ AFC ก็ทำสกู๊ปเลยทีเดียวนะครับผมเขาก็บอกว่า ในช่วงก่อนการเตะของอ่าในช่วงก่อนเกมนะครับผมอลงกรณ์ก็ได้ตั้งเป้าการทำประตูแรกของเกมให้ได้ก่อนนะครับผมปัจจัยสำคัญคือจิตวิทยานะครับของพวกเขานะครับผมที่บรรลุเป้าหมายได้นั่นเองนะครับในการ ยิงประตูในนาที ประมาณนาทีที่สี่สิบนั่นเองนะครับแล้วก็โซก็กลับมาคำรามเขาเรียกว่าโซในช่วง เอ่อก็ของอ่าโซก็เปลี่ยนแท็กติกอะเปลี่ยนแบบว่าแม่งกูเริ่มต้องเร่งอะเร่งเพื่อที่จะเอาประตูนะก็กลับมาคำรามอีกครั้งหนึ่งในช่วงครึ่งช่วงต้นครึ่งเวลาหลังนั่นเองนะครับพักซูนะครับ ก็เอ่อ ก่อนก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่า อ่าก็พลาดในการยิงจุดโทษนะครับผมเออนะครับผมก่อนที่อ่าแล้วก็ยิงตีเสมอได้นะครับแต่บิโลซิม่านะครับก็กลับมานะครับยิง ยิงกระซวกแซงไปอีกในนาทีที่แปดสิบเก้านั่นเองนะครับโดยที่ศิวกรเตียตระกูลนะครับก็ผมสีชมพูเขาบอกงั้นนะเจ้าผมสีชมพูเนี่ยก็เข้ามาประกบแล้วก็อ่าแล้วก็แอสซิสต์อย่างใจเย็นนะครับผมปล่อยบอลนะครับแล้วก็ให้การฉลองนะครับอย่างพุ่งพล่านดุเดือดนะครับแล้วแบบว่าระเบิด อ่าประตูชัยนะครับในช่วงท้ายเกมนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น AFC นะใน Twitter AFC ก็ได้ขึ้นหัวข้อนี้เลยนะครับผมอ่าในในขึ้นขึ้นแฮชแท็กนี่ครับ เอ ซี แอล สองศูนย์สองศูนย์ ซี อาร์ ยู วี เอฟ ซี เอส นะ วี เอฟ ซี Seoul นั่นเองนะครับ is one เนี่ย is one history book นะ จารึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับผมว่าสิงห์เชียงรายนะครับก็เอาชนะเป็นครั้งแรกใน เอ ซี แอล ได้นะครับ Thanks Brass for Bill นะครับผมอ่าก็เป็นการนำชัยโดย Bill Lusima นั่นเองนะครับผมอ่ะเนื้อข่าวต่อมาเขาก็บอกว่า ในขณะที่แต้มยังไม่ปลอดภัยมากนักนะครับก่อนที่ในช่วงท้ายนะครับของ เอ่อการแข่งขันนะครับอลงกรณ์ก็ยืนยันว่า คะแนนนะครับทำให้ฝ่ายของเขานะเชื่อว่าพวกเขาพลาดไปนะครับผมพลาดไปนะครับอ่ะบทสัมภาษณ์ของคุณอลงกรณ์เขาบอกว่าเป้าหมายแรกสำคัญมากนะสำหรับเรานะฮะและมันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเราเชื่อว่าหลังจากได้ประตูแรกนะครับ อ่าเราก็ยังมีความหวังที่จะ อ่าคว้าชัยอะไรประมาณนั้นคว้าชัยนะครับผมเออความไม่ใช่คว้าแชมป์นะเออคว้าชัยนะครับโอเคเราพลาดเราเสียประตูนะครับแต่สุดท้ายแล้วเรากลับมาคว้าชัยชนะได้นะครับ เขาก็บอกว่าผมรู้สึกขอบคุณสำหรับแฟนบอลที่สนับสนุนมันยอดเยี่ยมการสนับสนุนต่างๆนะครับและที่มันยอดเยี่ยมสำหรับเรานะครับที่มีโอกาสนะครับที่จะลุ้นเข้ารอบอะไรอย่างนั้นนะเออไม่ใช่คว้าแชมป์นะลุ้นเข้ารอบและหวังว่าเราจะยังจะผ่านเข้ารอบไปได้อะไรอย่างนั้นนะก็หวังลึกๆหวังเล็กๆเนาะเออผมก็หวังเล็กๆแหละแต่ถ้าไม่แต่ถ้าตกรอบก็ไม่เสียหายครับถ้าเล่นอย่างนี้นะเออก็ได้ใจแฟนบอลแล้วล่ะแฟนบอลไทยโดยเฉพาะแฟนบอลไทยนั่นเองนะครับผมอ่านะครับผม ก็อ่ะในส่วน อ่าต่อมาต่อมาเขาก็บอกว่าในขณะที่ความผิดหวังเนอะก็กลับกลายเป็นความสุขของสิงห์เชียงรายนะครับความผิดหวังของ เอฟ ซี โซลนั่นแหละนะครับแต่มันเป็นประสบการณ์ที่ตรงข้ามกับ เอฟ ซี โซลเออนะครับผมเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายของ เอฟ ซี โซลนั่นเองครับที่ในกลุ่ม E นะครับที่เออก่อนเอ่ออย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการแข่งขันนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าเออสดใส เอฟ ซี โซลสดใสก่อนเกมนะเออด้วยชัยชนะทีมเดียวกันนะนัดเดียวกันนะ เอฟ ซี โซลก็คาดหวังที่จะปิดบัญชีนะเขาก็บอกว่าจะปิดบัญชีสิงห์เชียงรายในในนัดที่สองนะที่เจอกันในกลุ่มนั่นเองนะครับในรอบสี่วันเขาบอกว่านะครับแต่ลีวอนนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนอ่าผู้ฝึกสอนชั่วคราวนะครับก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอกับผู้เล่นนะครับของเขาว่าทำคู่ต่อสู้ชาวไทยนะครับ อ่า ก็ก็ประมาณว่า ไอ้นัดที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะปิดบัญชีสิงห์เชียงรายให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มั่นใจนะครับมั่นใจนะครับแต่ก็พลาดนะครับพลาดนะครับอ่ะบทสัมภาษณ์ของโค้ชของโค้ชลียังนะครับลียังว่าบ้างว่าเป็นอย่างไรนะโค้ชของทางด้านลีโค้ชลีของเกาหลีใต้นะครับเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเราเตรียมตัวมาดีนะแต่เราทำผิดพลาดเล็กน้อยเองนะครับในการเล่นที่ต่อเนื่องแล้วก็จากนั้นก็เสียประตูนะครับ จากนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเราเลยทีเดียวนะเราคุยกับผู้เล่นของเรานะเราเราจะเตรียมตัวมาดีพอแล้วนะครับแล้วเราจะบรรลุเป้าหมายนะครับอ่า ส่งอ่าส่งผู้เล่นนะครับ ส่ง ผู้เล่นนะครับเพื่อจะกดดันนะครับขึ้น ขึ้นสำหรับเรานะครับมีความกดดันมากขึ้นนะครับเราพบว่ามันยากนะครับมากหลังจากนั้นนะครับผมก็เล่นไปเล่นไปมันเริ่มยากละเกมเริ่มยากก็เริ่มจะ ใส่แท็กติกเริ่มจะขยี้พยายามที่จะทุ่มเทนะครับฉันคิดว่าผู้เล่นของเราทุ่มเทอย่างเต็มที่นะและฉันต้องการที่ยอมยอมรับความพยายามของพวกเขาก็บอกว่าทุกคนเล่นเต็มที่แล้วนะฮะใส่เต็มใส่เต็มแล้วแต่มันไม่ได้อะไรประมาณนั้นแต่มันแต่มันเป็นเกมที่ยากพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าโค้ชลียังก็ได้บอกว่า อ่าการเล่นเกมวิธีป้องกันแท็กติกในการป้องกันนะครับของของฝ่ายเขาในนาทีสุดท้ายในการแข่งขันนะครับ ผู้เล่นของโซนะครับมีความกระหายกระตือรือร้นนะครับที่จะเอาประตูคืนนะครับล่าเพื่อที่จะล่าประตูคืนเพื่อที่จะเอาเก็บชัยชนะให้ได้นั่นเองนะครับ นะครับนี่เป็นเกมที่เรา ต้องชนะให้ได้เขาโค้ชลีก็ได้กล่าวไว้นะครับมันเป็นเกมที่สำคัญมากนะครับแต่ผมคิดว่านะครับเราพยายามหลายรูปแบบเราก็ลองหลายวิธีการละหลายแท็กติกแล้วครับบุกเท่าไหร่นะก็เจาะประตูของสิงห์เชียงรายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ได้ผลนะครับนั่นคือสาเหตุที่เราแพ้เกมนี้นะครับผมก็ใช้แท็กติกโอ้วันวันนี้ต้องชื่นชมแท็กติกของพัดคอมแพคของทางด้านสิงห์เชียงรายที่ที่ เอฟ ซี โซไม่สามารถทำอะไรได้นะครับจากตรงนี้นะครับโค้ชลีก็ได้บอกว่าเราก็ได้ทำทำทุกอย่างแล้วนะครับปฏิบัติทุกทุกเกมนะครับ ต่อจากนี้เขาบอกว่าต่อจากนี้นะครับ ต่อนัดต่อจากเนี้ยเหลืออีกสองนัดเนี่ยเขาบอกว่าทุกนัดจะต้องเป็นเหมือนนัดชิง อืมต้องเล่นแบบเหมือนนัดชิงแบบว่าใส่ให้เต็มใส่ให้เต็มที่เราจะพยายามชนะให้ได้อะไรอย่างเงี้ยในแต่ละเกมนะครับเพื่อที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้สามารถเข้ารอบไปได้นั่นเองครับก็พลาดไปแล้วแต่ก็สองนัดที่เหลือเขาบอกว่าเขาจะใส่เต็มเหมือนกับเรากำลังแข่งนัดชิงอยู่อะไรอย่างนั้นนะครับผมก็กู้หน้าให้ได้นะครับผมเออนะครับแต่เห็นไปผมไปเห็นไป อ่านในคอมเมนต์ของช่องช่องจันทานอ่ะเขาก็บอกว่า แฟนบอลเกาหลีค่อนข้างจะดุเดือดมากเลยนะค่อนข้างจะแบบว่าด่าด่าโหดมากเลยนะครับผมด่าโหดด่าด่าค่อนข้างดุเดือดมากเลยนะครับผมในส่วนของ เอฟ ซี โซว่า น่าอับอายไอไอพวกทีมโง่อะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมนะครับก็โดนก็กลายกลายเป็นกระแสตีกลับซะงั้นเป็นแฟนบอลแฟนบอล เอฟ ซี โซซะงั้นที่ด่ากราด ทีมตัวเองทีมบ้านทีมประเทศตัวเองซะงั้นนะครับผมตอนตอนแรกสุดเราเราแบบว่าเราก่นเราก่นด่าเราบ่นแค่นั้นเองเราบ่นว่าเฮ้ยทำไมเล่นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ของแต่ของแฟนบอลเกาหลีรู้สึกว่าจะด่าแรงเหมือนกันนะเห็นเห็นทางด้าน คอมช่องจันทานเขาบอกว่าคอมเมนต์ของเกาหลีค่อนข้างจะด่าหยาบพอสมควรนะครับด่า ด่าค่อนข้างแรงพอสมควรในในส่วนของทีม เอฟ ซี โซของเขานะที่พลาดไปนั่นเองนะครับอ่ะก็ยินดีด้วยนะว่าผมผมคนหนึ่งแหละที่ก็มีความสุขกับ ผลการแข่งขันแล้วก็รูปเกมแบบนี้แท็กติกแบบนี้ของระบบการเล่นของสิงห์เชียงรายในนัดเมื่อคืนนัดเมื่อค่ำคืนเมื่อวานนะครับก็มีความสุขและหลับฝันดีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือน คุณแอบเหงาที่เสาไฟ คุณคิวส์เปเปอร์มาเช่ คุณ สี่สามหนึ่งห้า วรพงษ์นิยมญาติ